ลิงก์รับทรัพย์ ช่องทางหาเงินทางใหม่ ง่ายๆที่ใครก็สามารถทำได้ เพียงแค่แนะนำเพื่อน คุณก็จะสามารถสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาล ทุกการเดิมพันของเพื่อน คุณจะได้รับส่วนแบ่งแบบไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าเพื่อนคุณจะเล่นได้หรือว่าเสีย ยิ่งชวนมากคุณก็ยิ่งได้มาก นี่แหละครับ ลิงก์รับทรัพย์
ความคืบหน้าคดีนะครับเป็นเหตุยิงกันที่เกิดขึ้นในคืนวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับยิงกันในจุดเกิดเหตุคือบริเวณร้านนวดแผนโบราณบนถนนราชพฤกษ์นะครับในเขตภาษีเจริญเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับนำมาซึ่งผู้บาดเจ็บ2รายด้วยกันแล้วหลังจากนั้นก็มีการออกหมายจับ คนก่อเหตุ2รายนะฮะคุณผู้ชมครับซึ่งหนึ่งในนั้นคือเสี่ยโป้ อภิรักษ์ชัดอานนท์นั่นเองนะครับก่อนที่ตัวของเสี่ยโป้จะมีการไปพบตำรวจปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วก็มีการขอประกันตัวออกมาในที่สุดคุณผู้ชมครับคดีนี้ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทางตำรวจสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 9 และหน่วยปฏิบัติการพิเศษอินทราช 26 นะครับมีการบุกตรวจค้น บ้านของผู้ที่เกี่ยวข้องในคดีที่เกิดขึ้นคุณผู้ชมครับหลังแรกที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยมีการลงตรวจพื้นที่เนี่ยก็คือบ้านของเสี่ยโป้อภิรักษ์ชัดอานนท์นะครับซึ่งอยู่ภายในซอยเพชรเกษม 44 เขตบางหว้าภาษีเจริญคุณผู้ชมครับตัวของเสี่ยโป้เนี่ยถูกออกหมายจับตอนนั้นเนี่ยก็คือคดีร่วมกันพยายามฆ่านะครับโดยวันนี้เนี่ยทางตำรวจมีการบุกไปตรวจค้นบ้านเสี่ยโป้ปรากฏว่าเบื้องต้นเจอเสี่ยโป้นอนพักอยู่ในบ้านพร้อมกับคุณแม่นี่ตอนที่ลงมาแล้วนะฮะเจออยู่กับคุณแม่และภรรยาแล้วก็มีคนงานเย็บผ้าอยู่อีกจำนวนหนึ่งซึ่งเบื้องต้นการตรวจค้นของบ้านเสี่ยโป้เนี่ยที่เจ้าหน้าที่ไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะฮะไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใด
โอ้ นี่ ค่ะ
อันนี้คือในส่วนของบ้านของเสี่ยโป้อภิรักษ์ชัดอานนท์นะครับแต่ในขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่วันนี้ไม่ได้ไปเพียงแค่จุดเดียวยังคงไปอีกจุดหนึ่งซึ่งอีกจุดหนึ่งเนี่ยจะเป็นทางส่วนของบ้านของฝั่งคู่กรณีของเสี่ยโป้ในคืนวันนั้นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะบ้านเนี่ยอยู่ในพื้นที่แขวงอรุณอมรินทร์เขตบางกอกน้อยถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้านะคะเป็นบ้านของนายธนบดีอิ่มใจหรือว่าในตัวอายุ 32 ปีเป็นคู่กรณีที่มีปัญหากับนายเขมทัศน์หรือว่าในบุ๊กซึ่งบุ๊กเป็นน้องของเสี่ยโป้อีกทีหนึ่งตอนนั้นเป็นข่าวใหญ่เลยยิงกันแถวหน้าร้านนวดถนนราชพฤกษ์จนมีคนเจ็บไป2คนไปตรวจสอบภายในบ้านไม่เจอในตัวธนบดีอยู่ภายในบ้านนะคะแต่ว่าเจอปืนทั้งหมดเนี่ยรวมแล้ว4กระบอกกระสุนปืน9 มม 67 นัดกระสุนปืนลูกซองอีก15 นัดแล้วก็ตรวจสอบภายในบ้านไปเจอบุคคลที่ชื่อว่านายวรัตน์หรือว่าในก๊อตวงเพชรเขียว ในก๊อตเนี่ยโดนจับกุมรอบนี้เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไปเจอยาเคไปซุกอยู่ในแบงค์20น้ำหนัก 1.13 กรัมแล้วก็มียาเคชนิดเกล็ดอีก1ถุงหนัก 1.22 กรัมยาไฟอีกครึ่งเม็ดเบื้องต้นก็เลยจะทำการบันทึกการจับกุมที่สน.บางยี่ขันแล้วเดี๋ยวความชัดเจนทางคดีเนี่ยทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจะเดินทางมาแถลงข่าวด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะที่สน.ภาษีเจริญค่ะ
ครับแล้วถามว่าคดีที่เกี่ยวข้องกับเหตุยิงกันที่บริเวณหน้าร้านสปาสรีเนี่ยนะฮะมันมีความเชื่อมโยงกับเสี่ยโป้อะไรยังไงบ้างนะครับลองไปดูแผนผังกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับแผนผังคนที่ ถูกนะฮะโยงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องหรือบางคนแค่อาจจะมีหลักฐานเชื่อมโยงว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุยิงกันที่หน้าร้านสปาชื่อสรีเนี่ยนะฮะดูนะฮะคุณผู้ชมครับคือทั้งหมดเนี่ยเป็นความเชื่อมโยงกันนะฮะเขามีการตั้งข้อสังเกตแล้วก็มีการอ้างว่าทางกลุ่มของเสี่ยโป้เนี่ยไปยิงอีกฝั่งหนึ่งนะฮะขณะเดียวกันลูกน้องก็ไปยิงอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ประเด็นนะฮะคุณผู้ชมครับเสี่ยโป้ก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเมื่อวันนี้ตำรวจนำกำลังไปตรวจค้นบ้านนะฮะแล้วก็รวบรวมหลักฐานทั้งหมดเนี่ยทั้งบ้านของฝั่งเสี่ยโป้บ้านของฝั่งคู่อริกลับนำหลักฐานนะฮะกลับไปที่สน.ภาษีเจริญเพื่อที่จะประชุมชุดสืบสวนแล้วก็จะมาสรุปหลักฐานกันอีกครั้งหนึ่งเสี่ยโป้ก็ออกจากบ้านครับ ตามมาถึงที่สน.ภาษีเจริญเหมือนกันนะฮะเพื่อมาติดตามคดีของตัวเองที่ตำรวจเนี่ยไปค้นบ้านเมื่อช่วงเช้านะครับแล้วก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวของเราฮะบอกว่าไอ้เหตุการณ์ทะเลาะวิวาทเหตุการณ์ที่มันมีการเผชิญหน้ามีการยิงกันที่หน้าร้านสปาเนี่ยยืนยันว่าเป็นความสมัครใจต่างฝ่ายต่างสมัครใจมาหาเรื่องกันเองแล้วต่างฝ่ายต่างก็มีปืนแต่ตอนนั้นก็ไม่รู้มีใครมีบ้างนะแต่สุดท้ายไม่ว่าใครเจ็บก็มาร้องขอความเป็นธรรมกับสังคมถ้าตำรวจสงสัยตน ก็มาตรวจค้นที่บ้านได้พร้อมให้ความร่วมมือเพราะตัวเองเป็นคนธรรมดาไม่ใช่ว่าใส่เสื้อเหลืองแล้วจะไม่โดนจับตอนนี้ใจชื้นขึ้นเพราะระดับผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะรองผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ลงมาคุมคดีนี้ด้วยตัวเอง แล้วถามว่า จะมีการฟ้องกลับไหมกับคนที่กล่าวหาว่าเสี่ยโป้เนี่ยไปยิงเขาบ้างหรือว่าเป็นคนที่สั่งการให้ลูกน้องไปยิงเขาบ้างเสี่ยโป้ยอมรับนะบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานมากพอที่จะแจ้งความกลับคู่กรณีแต่ยืนยันได้ว่าทางฝั่งตนไม่ได้เป็นคนยิงแล้วถ้าฝั่งตนเป็นคนยิงมันต้องมีคราบเลือดตรงจุดเกิดเหตุแต่เนี่ยคราบเลือดไปตกอยู่ที่บริเวณริมถนนแล้วกล้องของตำรวจทางหลวงน่าจะต้องจับได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ตัวเองบริสุทธิ์ใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์เมื่อวันที่ 27 ที่หน้าร้านสปาหรือการที่ตำรวจจะมาตรวจค้นบ้านบริสุทธิ์ใจทั้งหมดบ้านไม่มีสิ่งผิดกฎหมายจะมา ตรวจค้นเมื่อไหร่ก็พร้อมเปิดบ้านให้ตรวจลองมาฟังดูฮะ
การออกหมายจับฝั่งนู้นเพราะพยานหลักฐานของผมเนี่ยไม่มีเพราะ มันไม่มีกล้องวงจรปิดไม่มีมีแต่พยานบุคคล ก็ไม่รู้จะออกหมายจับได้หรือเปล่าแต่ก็พยานบุคคลปากฝั่งผมเนี่ย8 ปากก็ชี้ไปว่าคนไหนมีปืน แต่ในเหตุการณ์ที่บอกว่าผมจ่อยิงเพื่อนผมจ่อยิงเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เพราะ ในที่เกิดเหตุไม่มีรอยเลือดแม้แต่หยดเดียวสืบทราบมาว่าก็คือมันมีการยิงกันเลยข้างหน้าสลีไปอีกคือถ้าเขาอยากค้นเรื่อยๆก็ให้เขาค้นเลยเพราะผมไม่มีอะไรสิ่งผิดกฎหมายอยู่แล้วฝั่งเขาที่บอกว่าไม่มีอาวุธปืนไม่มีอิทธิพลก็วันนี้ค้นบ้านก็เป็นไงเจอคือถ้าผมชนะคดี
เนี่ยนะฮะก็เป็นคำยืนยันจากทางเสี่ยโป้นะครับว่าตัวเองเนี่ย ไม่ได้เป็นคนยิง ถ้ายิงจ่อยิงอย่างที่เขากล่าวหากันเนี่ยมันต้องมีเลือดตกอยู่ที่ตรงจุดเกิดเหตุคือลานจอดรถของหน้าร้านสปา แต่เนี่ยตรงจุดเกิดเหตุไม่มีรอยเลือดนะฮะแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเบื้องต้นณขณะนี้ต้องแจ้งคุณผู้ชมทราบแบบนี้ว่าเสี่ยโป้เนี่ยถูกแจ้งข้อหานะครับร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืน พกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ และยิงปืนที่ใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุเนี่ยนะครับ ซึ่งณขณะนี้อยู่ระหว่างการประกันตัวออกมาสู้คดีในชั้นพนักงานสอบสวนนะฮะเรื่องยังอยู่ระหว่างการสรุปสำนวนแล้วก็ส่งฟ้องศาลต่อไปนะครับ
คดียังไม่จบนะฮะแต่นี่คือความคืบหน้าของคดีที่ตำรวจเองก็มีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบบ้านของ
ครับ 2จุด
วันนี้ผมจะมาสอนวิธีแชร์ทั้ง 3 ช่องทางกันนะครับผมทางแรกครับแชร์ทาง LINE กดแชร์ให้เพื่อนหรือว่ากลุ่มของคุณทางที่2ครับแชร์ทาง Facebook กดแชร์ออกไปสู่หน้า wall แบบสาธารณะหรือว่ากลุ่มต่างๆแชร์แบบที่3เนี่ยคือแชร์แบบคัดลอกลิงก์ Copy ลิงก์ไปแชร์ที่ไหนก็ได้ตามใจคุณเลยครับรีบมาแล้วกันนะครับมาก่อนรวยก่อนครับ